มาทอดไก่กันพี่น้อง หมูซี่โครง หมักเรียบร้อยตามใจชอบ นี่กระทะตั้งไฟ
เอาเพิ่นบ่ให้เราออกไปอิหยังก็บ่มีเนาะ ก็บอกพี่คิดแล้วไปซื้อให้เรา
อ๋อ
ต้องแปะไง
เออ
มันบ่มันบ่
นี่
อะไร ไปที่แขน
เนี่ยจะทอดพร้อมกันเลย สองอย่าง นี่จ้ะ จะได้ไม่เสียเวลา
ไปกินเย็นๆน้ำ
นี่
บ้านที่ร้อยปีร้อยโตตัวนี้
ทำอาหารไปโซเลไปเพื่อนๆ ในครัวเนี่ยแหละจ้ะ <laughs> เริ่มสวยแล้ว
ปีทางไหนเพิ่นบ่ใส่ข้างนอกนะ
ได้แล้วได้แล้ว
เอากลางเดียว
เนี่ยเสร็จแล้ว กลับกลับ ไปแล้วสวัสดีจ้ะ